ตอนนี้ทางประตูแบกมาไปใส่โด้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยโดยกราบสบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเนาะ โอ้ ประตูเจ้าจมยังประตูกี่นี่
โอ้ยเอาขึ้นมาขาเดียว
มาคาเดียว เป็นจังไร มันนักบ่ โอ้
เหลือที่ช่องขาอยู่
<laughs> เอาสองขาสินักกันเนาะ ขนาดขาเดียวยังนัก อ๋อ อยู่พี่สามคนมานี่ โอ้ มา ใส่ไม้นิ้วบัดนี้เฮ้ยพี่น้องเอ้ยสิมาเบิ่งน้ำกันเนาะสิออกรูปร่าง สิบ่ได้เครื่องบ่พัดสิแบบไม่ปลายคือทางไอ้รถเราเคยเห็ดแต่ว่าเราว่าขาดตะปูฮึตู้ <laughs> มาจ้องแล้วสายไฟแล้ว โอ้ มาจ้องสายไฟแล้วบัดนี้ จะไม่กาดขึ้นบัดนี้เนาะ ไอเราขาดตะปูเด้อแต่ว่าชื่อตะปู ให้แม่น้องมวย แม่มวย ไปซื้อตะปูให้ทั้งอ้ายสร้างไว้ โอ้ โหทางนี้ก็ สิเริ่มเฮ็ดบันไดบ่นี่ สาบบันได มันอยู่พี่ สามสี่คน ไปเฮือนสาวน้ำฝนซองเนาะมานี่ ไม้มันเจ็บก่อนแน่เนาะอ่ะจังทีเนาะ <laughs> เอาจากโลไอ้ตะปู โลหนึ่งบ่ แม่มวยซื้อตะปูให้ทั้งไอ้สร้างไป เอาโลครึ่ง เอาโลตะปูยังถาม
ตะปูยังก็ไอ้รถ ปูหา
ตะปูหาเอาโลครึ่งโลหนึ่งกับครึ่ง ครึ่งโล
เอาโลครึ่ง
มีบ่น้ำก้อน มีบ่น้ำก้อนนะ
ซื้อมาจาก5,000ก็ได้
อ๋อผมเดือหันกะจะซื้อยังกะซื้อมารถ ใช้เงินให้เป็นเลยเด้อ <laughs> แต่มันบ่พอก็เติมใส่แต่มันเดือก็ซื้อมารถน้ำบกน้ำหวานหรือว่าไอ้กะโหลกกะแลม
ใบแสนนะครับ
ฮะ เดี๋ยว
<laughs> เออ
เอาที่เล่นกูหาอะไรเพิ่มโล
หมโลครึ่งโอ้ยบอกไปกินนี้เนาะ โดย เออ
ไปเอาซื้อเอาเครื่องโล
<laughs> อะไรให้เรากลับไปอีกโลอันชื่ออีกโลนึงบาทนี่ ตะปูหา โลครึ่งท่องไปเจ้ากะ
ลืม
พอดีแล้วรถตกขุมลืมเลยบาทนี่ <laughs> โดยอ่ะจะรอถ่าทั้งแม่น้องมวยไปซื้อตะปูมาให้ทั้งอ้ายเราตีไม่นิ้ว อีกขั้นตอนหนึ่งให้พี่น้องเลยเนาะ โดย อ่ะ ตอนนี้ ได้แล้วเชียดไอ้ทั้งบันไดขึ้นบ่ไอ้บันไดอันตัวที่อันเอารถขึ้นนั่นบ่ อืม ยืนชึ่งก็คิดอยู่แล้วตอนนี้
มันเป็นพันหมดนี่เอาในไหน
<laughs> ยืนคิด อืม
วง เอาองศานี่โว้ย เว้น
ไงทำได้
แม่งไว้หรือเอาแบบขึ้นแบบนั้นบ่
บ่
ฮะ
<laughs> ยันลม
เอาไม้กายเอาไม้กายดิ
เอาออกอีกเนี่ยจังไรเนี่ยยันบ่แพ้
<laughs>
เอาพอทำนี่ได้บ่ ยันบ่แพ้ได้มันบ่แพ้บ่ดิเอาครึ่งบ่แพ้ได้เฮาโหลดมันยันลม
คนบักใหญ่หนึ่งครึ่งหมูเพ่
หรือว่าจับกันบ่
<laughs>
บ่ไหว อย่างเนาะ
โอ้ยเต็มที่อันนี้กะเอาสำนี่ยังล่มอยู่กะว่า
ขี่มาแต่พุ่น
เออแล่นขึ้นรถ
ตายพุ่นปุ๊ด
บัดเห็นนั่นได้ขี่ไกลรถหันบ่ได้เบิ่งหันรถสะบุญ ชิ่งเป็นชิ่ง บีบแกปี๊บปี๊บพุ่นบ่ได้เพิ่นสิเบรกอยู่ปากทางพุ่นบัดนี้ ได้เห็นกันฮะ
เป็นตัวเครื่องแล้วบ่
เดี๋ยวอยู่37,000
อืม
เงิน100,000
ผมบ่ได้ซื้อน้ำบกน้ำหวานมาบ่
มันตัวเครื่องก็ดีแต่มันจะบ่เครื่องกะโหลละ
เอา กินน้ำหวานแก้วหนึ่งอยู่หนทาง
เครื่องกะโหล
อืม
แล้วก็ซื้อน้ำแข็ง5,000ตะปูโลครึ่ง
อืม
โดย
ยังเหลืออยู่
37,000
เหลืออีก37โอ้ใส่เงินบ่เปลี่ยนเจ้าเนาะ ใส่กระเป๋าไว้น้ำสบุนก่อน เราจังไว้ซื้ออีก เบิ่งแล้วนี่ผู้เพิ่นกำลังสิเริ่มเอาไม้นิ้วใส่แล้วก็คิดตั้งเราก็ยืนนิ่งอยู่ตอนนี้ โลนึงเท่าไรแม่น้องหมวยตะปู แพงปะ
รวมหมดน่ะแม่นละทอนมาให้50,000ทั้งน้ำแข็ง5,000
แต่ธรรมดาเนาะ
เลย
55 50
แม่นประมาณ45 แล้วน้ำแข็ง 5,000 ก็เป็น50
อืมแมนแมน ป้าไปเบิ่งข้างพุ่นป้าเบิ่งเพิ่นใส่ไม้นิ้ว นี่ก็สิเป็นหม่องที่เพิ่นเอา รถมาเฮ็ดบันไดเอารถขึ้นน่ะเด้เนาะ ซับนี่บ่แม่น้องมวยย่านบ่แพ้บ่ แต่กี้ได้ว่าอยากได้น้อยก็ของน้องเมย์
แม่นถ้าจะบ่แพ้
เออ ฮะได้สุดได้แต่เจ้าย่านบ่แพ้น้องมวยได้ค่ะ น้องมวยสิซิ่งกว่าแม่อยู่ปะจ๊ะ
ทำนี่มันกว้างบ่หรือว่าอะไรนะ
เออตามใจผู้เจ้าหั้นแล้ว <laughs> จักอะไรติมวย
บ่เจ้าญาติบ่แพ้กะเจ้าก็คอยขี่ขึ้นเฮาก็สิอยู่ก้นขึ้นตาม
เออบริเนี่ยแบบนี้เจ้าบ่ต้องขี่ขึ้นเจ้าสตาร์ทรถหลักเจ้าคอยเบิ้ลเจ้ายืนฟังนี่เจ้าคอยดิ้วเขาขึ้นทำเจ้าขี่ขึ้นเลยนะพุ่นละกายซอดพุ่นละหัวพุ่นแหละ
ตายเลยบ่ได้บ่ได้บ่ได้
<laughs> เออ
อยู่ข้างหลังเอา
อยู่ข้างล่างเอา
บ่ได้แล้ว
นี่ทางเรามาปูนมาได้นี่ เนาะ
พูดออก
ตัดสินใจได้ก็จัง อำนาจหันถ้าอันคืออันนั่นก็เฮ็ดทั้งนี้ก็โอเคอยู่นี่แล่นขึ้นเฮือนครัวปึ๊ดโดด เป็นได้มวยพระคุณพาเอ้ยติดได้ฮะ จะไปก้นเด้อ พระพาสบุญได้ฮะ ผักหญ้าตอกตา
เจ้านะปลูกบ่เป็น
เออ บุพักบ่เป็นแม่น้องมวยนะ
บ่เป็น แล้วเฮาสิสอนเด้อ
สอนปลูกคุณมวยวันนี้
มันนั่นเด้มะเขือนะคะมันงัวบ่กินนะม้วยเป็นหมากก็ได้มะเขือ
นี่นะ แม่ ป้าดำดำดำ หื
งัวกินบ่นะ
งัวเข้ามาบ่นี่นะ
เออ งัวเข้ามา
โอ้ มันได้เขาจังว่าให้เจ้าไปถามไม้นั่นค่ะมาเฮ็ดคืนบ่พัดนะ มัด ถามไม้อันมาจังไผนะเอาเป็นขายล่ำเท่าไหร่ แล้วก็มาอันว่าให้เจ้าเอาดวดซะเฮ็ดดวดอันใส่ไม้นะ พอได้กั้นบ่ให้งัวเข้า
เขาบ่งัวนะ
เพิ่นเริ่มเอาไม้นิ้วมาได้ ถามเด้อเพิ่นป้ายได้ คือมางามแท้บ่ได้ค่ะ พอเพิ่นบ่ได้ใส่ไม้นิ้วได้ใส่ไม้แป้นปกตินี่ต้องใส่ไม้แป้นแล้วก็สิทนทานแล้วก็มันก็สิบ่เด้งออก สาวหน้ามืดป้าโตผู้น่ะ <laughs> สบายดีเด้อ
โอ้ยเจ้า
โดย
โอ้บ่สิแล้วเนาะเฮือนแม่น้องหมวยนี่เนาะ
สบายดี ใกล้แล้วติดบานกันแล้วแหละ
โดย เรียบร้อยสิได้อยู่แล้วนี่ขึ้นเรือนป้าเขาแล้ว ก็ได้
<laughs> ไปเป็นค่อยไปเนาะแต่ละรังมันมาบ่พร้อมกัน โอ้ดัง
เสาสี่ผ้าจักยามใดสิแล้วจัก
<laughs>
อย่างน้อยก็ได้หลังคายัง
เออพอได้ส่วนบ่
บ่ได้แอมบ่อยู่เออบ่ได้มีบทชนน้อยนึงก็ยังดีนะ
เนาะค่อยเป็นค่อยไปถ้าพอเอ้ยเพื่อต้องมวยกับเพื่อสิได้นี่ก็โอ้ย เสาซี่ขึ้นฟ้าหลายเติบแม่น้องมวยกะ <laughs>
หาสิบ่ได้เฮา
ขาซี่ขึ้นแล้วก็ฝนตกลงมาดินจนเจ็บ จนว่านั่นเลย เพื่อนไผมีทานขาย
อันน่ะทานนะว่าสิบอกอยู่พุ่นกระสอบมัน45คือกัน
ทำบัวทางก็ไม่ได้บอกแล้วค่ะ
ว่าสิบอกเลย
เพราะว่าทางอ้ายเราก็สิถ้ามีทานแล้วก็สิปิดฝามาอย่างเอาท่อยัง อะไรเฮ็ดนี่แล้วเลย
ก็ไปถามเบิ่งชนติ
แล้วมีขายบ่
เพิ่นก็ไปซื้ออยู่เพิ่นซิมเทื่อหนึ่งเด้
เดี๋ยวจังไปถามเพิ่นเนาะ
กันหั้นนะ
อ๋อ อย่าพัก <laughs> อ้าลังมวย
โอ้นางอันนี้
ถอยมา
ว่าพักข่อยบ่งามมันทางเหยียบมันซ้ำ
เอาไม้จิ้มแน่ปลูกผักนะว่าอยู่มันดินมันแน่นนะ
เหยียบลองเบิ่ง
อย่าเบิ่งลองเบิ่ง
ว่าปักมันของแท้หรือของ
ของแท้
บ่แม่นของแท้
ของปลอม
เอาไม้จิ้มนะเจ้าเอาปุ๋ยมาใส่แน่ว่าอยู่ พอได้ใส่ลาบหมู
เมื่อไว้ก็เก็บขี้งัวน่ะมาใส่
ขี้งัวแห้งเด้ใส่
ถึงว่าแห้งมาใส่นี่ไม้ปิ้งนี่ก็ได้นี่จิ้มจิ้มเหงามันค่ะ
เด้ ออกดอกเลยเนาะเนาะได้หลายเลยเด้เกี่ยวกับอีตูบัดนี้
เอาพุยมาใส่เนาะ
ซื้อเพิ่นแบ่งขาย5,000 10,000น่ะมาใส่
มาสิแป้งตรงนี้
โอ้ซื้อแพงนะผักคุมือนี่กำน้อยๆก็5,000 10,000
แม่นเลย
แพงถ้าจะปลูกผักปลูกหญ้านี่ได้นี่ไปขายผักก็ได้แหละผักบงก็ยังกำหนึ่ง5,000เลย
แต่เจอตลาดละ8 90,000
โอ้ ย แมน
ยุ่งแล้วเดี๋ยวนี้ครับที่จะได้แพง
ทางอายเรา
ยายที่พักกับที่นี่แหละ
ไปใหม่อะ
เป็นเฮาฮักสิปลูกก็พอได้กินอยู่ห้องบ่งามปานใด
ไม่
บ่หางามนะแต่ปุ๋ยแล้วปุ๋ยอยากๆมาได้เลย
แม่น ปลูกตัวห้องน้ำมันบ่มี
ปลูกกับใครแล้ววันนี้มีน้ำเลย มาได้ใช้ได้เต็มล้อแท้แต่พนักงานนั่น
จน ตอนนี้ทางอายเราแทก เอาประตูแทกมันปาดไม้แทกไม้ ปาดเนียนให้ทางไอ้รถ ต้องปาดหัวช่วยพี่ประตู มันจะงามบ่
แล้วก็ตีมันไขว่ได้แบบตะหนัง
เออ
บ่แม่นเขาตีตั้งนะ
เลย
หน้าที่ตั้งมันตัดปูดตัดปูดเลย
ตัดไป
เดี๋ยวโทรศัพท์นะยังไง
<laughs> ตีให้ด้วยเนาะ
ตีโตตีโตได้แต่ไม่ง่ายอยู่ดอก
เลย เออเห็นไหงามแน่สองแม่ลูกนี่ พี่
เขาไม่ได้ตีเจ้าของเฮือนไหนบัดนี้งามมาเด้อ
ฮะติ
ประตูต่าง
ช่างวะ
ก็ต่างไว้สักน้อยเห็น
อืม คนโทรอ่ะ เออ
งามอยู่แล้วมันว่า ว่าให้ลูกตากแดดว่าวันนี้ได้
บืนเนาะเราว่าด้วยสำเร็จ งานของเราเก็บงานตัวนี้ ส่วนตัวที่ยังค้างอยู่นี่มืออื่นแม่นสำเร็จ ทางเบิ่งไว้พี่น้องเอ้ยทอดคันใด เหยียบพักแม่น้องมวยอีกแห้งแล้วเนาะขี้ได้ตื่มขี้ได้เพื่อนว่าแหละ ป้าสิหน่อยจะมาเบิ่งงามด้วยขี้ได้เดี๋ยวไอ้รถเราซีน
มันแล้วโว้ย
<laughs> มันแล้วก้อนเหรอ
เด้อบ่กินน้อยเด้บ่จกจะหักกับบ่แห้งแล้ว
สมาชิกก็หลายหลาย
เอา
สมาชิกหลายมาซอยเฮ็ดเวียกว่า
จะไปเหยียบกองปูนเพิ่นได้ปะล่ะ
ฮะ
เพิ่นมาปูนไปอยู่นี่ อันนี้
ไอ้สั่ง เตะบ่จกเจ้าบ่แห้ง
<laughs> จกหักแพงนะเนาะ
หักบ่แห้งว่ะ เอาอีกคักสุดที่มือแล้วสั่งเลย เขาไปตีแล้วเจ้าของเฮือนว่างามได้แต่เขาตี
ตามที่เฮานายเพิ่นแบบงานนำเฮามานี่ก็ว่าโอ้ก็
สร้างบ่ได้ หลายหลังกับดอก
โอ้ ตั้งแต่เฮาเฮ็ด YouTube ก็3 ปีปลายเลย <laughs> แต่ถ้าว่าอยู่ใกล้ๆที่อ้ายเรารับนี่แม่นของเราเบิด
นั่น แสดงว่าคิดกินมาหลาย
เห็นงานแต่ละหลังแค่ว่ามีแต่ติดต่อหาเราถ้าเราบ่ไปมีแต่จังหาสร้างอื่น ว่านั่นอยู่แต่ย่องใดว่าเฮ้ยเราว่า <laughs> ไงล่ะมันเจ็บตีนบ่
บ่ขึ้นจะไปดิ
ให้ดินแล้วดินรถบ่ให้ดอก
ดินพูนนั่นแหละ
ฮะ
ดิน
เอาโปหน้ารถปูน
สาวนาโบจะฆ่าจะลิงขี้เด่นพวก
เออ ปูนปล่อยกองขี้ดินทรายรถ
ปล่อยแล้วผลลงมาผล
เพราะว่านั่นนายแกแม่นมวยยังจะได้สะลงอยู่แถบนี้ เอาไปบงใช้บงโกนๆพุ่นเด้อหมองจะปลูกผักปู ใช้รถอันนานพักนานยังเจ้ากะ เนาะ
นะ
ไปะเขาเบิ่งทางประตูเราติดได้จากบานได้ทั้งนี้
มุกยังไงแล้วทำไม
จับช่วยเราแน่เจ้ากะ <laughs> เดี๋ยวเบิ่ง
มาแล้วมาเหลือแล้ว
เออ มวย แต่ของนอนผู้สาวแล้วนี่ ของนอนน้ำมวยเลย ใกล้ได้ใกล้ได้ ปูนติดแดวติดหยัง แต่มีงบซื้อสีไม้มาทา งามนี่ ลงสีไม้ มันเช็ดให้บานถ้าบ่แตกถ้าทาสีไม้เอาตู้เนาะทาสีมัน แต่ว่าโอ้ถามน่ะพันถังหนึ่งพันปลายพอได้ สีอะ ไก่เข้ามาแล้วหมวย ติดบอกติดบานแล้วถ้าว่าบ่มีหยังคืบหน้าก็พากันมาอยู่บัดนี้ เนาะ พอมาติดบานติดหยังแล้วใส่หมวกไม่ยิ้วเขาก็ทำความสะอาดความสะอาด มื้ออื่นแม่นแล้วเอาวะ มื้ออื่นเก็บงานหรือว่าโอเค แต่มื้ออื่น แม่น อยากนั่งด้วยอยากนอนตีกาก็นอนได้ละตู้เนาะ แต่ว่าอย่าไปนอนเลยได้ เพื่อนยังบ่ขึ้น โอ้เนาะ สมมุติใส่เด็กสากก็ยังบ่ได้เตยได้นี่เพราะว่านี่ไง ทำฝ่ามือนี่นี่กะ ไม่เด็กนี่เพิ่นกะ แต่ว่าเด็กสากนี่สบุนซื้อมา8อันใช้เฉพาะแต่ประตูคู่ ประตูคู่ให้เพิ่นเพราะประตูคู่นี่ยันแบบเขาเปิดใช้งานแต่ ห้องนอนนี่เขาอยู่ข้างในอยู่มันบ่เตยดอก น้องพุทธลองนั่งได้โตงามอีกละ
นั่ง
<laughs> ผู้ขี้หายมาว่านนี่ได้เลยนะ งามบ่โตป้าหมวย งามบ่
บอกแล้วไหม
งามบ่
นั่ง
ใกล้แล้วใกล้แล้วบาดนี้ ทำฝ่ามือที่เป็นน้องหมวย
บักไงเลย
เนาะรอถ่าทางอ้ายเพิ่นเฮ็ดหยังแล้วเรียบร้อยติดบอกติดบานถ้าอ้ายแล้วว่าถ้าทางอ้ายรถเรา ว่าสิเดินฟืนเดินไฟเฮาก็สิจ้างเราเดินไฟด้วย แต่ให้เราจดได้การให้เฮาซื้อเครื่องมาให้ เดินตามตุ๊ด ห้องคุณเจ้าอันแหละห้องเจ้าเอาหลอดไฟก็อย่าเนาะ เอาแบบมันมืด <laughs> เปิดทางนอกให้มันแสงกระท้อนเข้าพอเนาะ
เห็นบ่ ก็ได้
เปิดเบิ่งบ่ซังเนาะ แต่จะประหยัดไฟ เอาแต่ปลั๊กเสียบไปพอ
หายก็มืดแล้วก็อยู่คนเดียวเลย
มันก็บ่ได้มืดใหญ่
เพราะว่าเขาเปิดนี่เด้เนาะ
ใต้เรือนครัวแล้วก็ อันนี้
ใต้นี่เด้ใต้เขานี่ก็เข้าไป ทางนี้นะ เจาะอะไร ตอนนี้หาจะได้หนึ่งบาทใหญ่ อีกบาทน้องมวยบาทนี้น้องมวยแล้วก็แม่น้องแม่เพิ่นแล้วก็เอิ้นครัวนี่ มื้ออื่นเราว่าสำเร็จ ทำสำเร็จก็ยังเหลือน้อยหนึง ไปตู้ ดูดอยู่บ่กาแฟน่ะ เมื่อวันแรกข่อยกินหยังข่อยคือบ่ปวดนอนแพงเลยเนาะ <laughs> เขาคือบ่ปวดนอนคือน้ำใจนี่ อ๋อ ไอ้ตัวใหม่นี่สลองยังตัวใหม่เอานี่
ฮะ
ลำบืนไปหาหน่อไม้มาแกงสลองเด้อบืนนี่เด้อ
มาอื่นวะ
มานั่งกิน
ได้ได้ได้
ยังโต๊ะกินข้าวไอ้เราบอกว่าโอ้ยเราเปลืองอีกแล้วเราโต๊ะมากินข้าวเพิ่มอีกแล้วอ่ะ <laughs>
อ้าวอย่าขึ้นนั่งค่ะ
อย่าขึ้นนั่ง
อย่าขึ้นนั่งเลยลูกเจ้าค่ะ
โอ้ ไปไป อ๋อ เลยไปหากล้าเกียมชื่ออันน่ะ เอ็นมาให้ทางช่างคนอีกได้นี่เนาะ สอบทาน ไปหาชื่อไปเจ้าไป <laughs> เขาทางใดใคร โอ้สาวน้อย ชื่อยังก็น้ำพิงบ่ ลือซ้ำบ่ลูกข่อย น้ำพิงตาตีบุญดื้อสุดยอดนะ มันแดดเนาะเดี๋ยวบ่ได้เอาเพิ่นลงมา แดดฮ้อนดีๆ ฮ้อนฮ้อนมุกกี่เท่า ป้าสำหรับคลิปนี้นางสบุญก็จะได้ขอจบคลิปก่อนเด้อเนาะโดยสบายดีสบายดีน้ำพิง
สบายดีสบายลูก
น้ำพิงด้วยพิงกี่ชื่อ
สบายดี
พิงกี่ชื่อวะ
พิงกี้
เออ อ่ะเนาะ
ก็ไว้นางนี่กะ อย่าได้โทรรอดลูกนะอย่า
เอามาตู้อ่ะเริ่มเรียกลุงพุ่นต่อ อ่ะไปพี่น้องเลยเนาะสำหรับคลิปนี้ทั้งเอเราก็ เติมกอบันไดขึ้นเอารถขึ้นได้ ถ้าบ่เฮ็ดก็สิยะไม่ไกลขึ้นอีก อืม อ่ะเราเลยจากนิ้วแหละทางนี้
เดี๋ยวเขาตา
<laughs> เอากินเยอะกันตา
ตัวตัดตัว
พอได้หลายนิ้วเลย อืม อ่ะ ใส่ไม้นิ้วนี่แล้วเดี๋ยวยังสิเอาปลายอีกอยู่เนาะปลายมันที บ่ได้ใส่ซ้ำนั่นแหละ อ่ะไปพี่น้องเลย สำหรับคลิปนี้อีกมื้อหน้ามื้อไหนอีกคลิปหน้าเนาะทางสบุญกับสีทายอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้อง เบิ่งอีกที่หนึ่งโดยสำหรับคลิปนี้ทางสร้างเพิ่นก็เริ่มเฮ็ดไปที่ละขั้นตอนไปแล้วตอนนี้ ทีนี้ยังเพิ่มเติมทางสบุญก็ สิคอยแจ้ง FC พ่อแม่พี่น้องไปเรื่อยๆ ตอนนี้ก็ จากที่อ้ายเพิ่นใส่บานประตูใหญ่แล้วเนาะใส่บานประตูใหญ่แล้วก็ใส่แม่นิ้ว เอาท่อไปยังปิดปากต่อปท่อแล้วก็สิถามทั้งอ้ายรถแล้วก่อน ว่าเราสะดวกไปเดินไฟเมื่อใด ก็สิให้น้ำมาเดินฟืนเดินไฟ ตามจุดตามห้องให้เรา แต่ค่าแห้งเรายังบ่ฮู้ว่าเท่าไหร่ยังไม่ถามนะให้เราลงจากไอ้นั่นก่อน จึงถามอ้ายเราว่าให้เราเดินไฟนี่เราสิเอาค่าแห้งเท่าไหร่แหละถ้าว่าราคาแบบพอฟังเขาก็สิให้ทางอ้ายเราเดินเลย ก็ให้เราจดเครื่องมาเนาะ จดเครื่องมาว่าซื้อมีหยังมีหยังเขาก็สิได้จดเครื่องให้เรา เบิ่งไว้พี่น้องเอ้ยโดย ป้าท่านสำหรับคลิปนี้ทั้งสบุญก่อนอื่นที่ลืมมาได้ก็ต้องขอบคุญขอบคุณทั้งแม่ เปลี่ยนแล้วก็พ่อแซนดี้เนาะ แล้วก็อีกท่านหนึ่งที่สบุญลืมบ่ได้ไว้พี่น้องเอ้ยก็ต้องขอบคุญขอบคุณทั้งพ่อใหญ่ใจดีคือกันเนาะ ที่เพิ่นได้ชดซอยเข้ามากับแม่ แล้วก็ทั้งพ่อใหญ่ใจดีคนก้อนพ่อพี่น้องเอ้ยส่วนตัวที่เพิ่นตั้งเสาเทคานแล้วก็ค่าสร้างมุ้งหลังคาและ ทางสบุญก็ต้องขอบคุญขอบคุณทั้งพ่อและทุกๆคนที่เข้ามาสดซอยทั้งน้องมวยเด้อขอให้อยู่ดีมีแห้งสุขภาพร่างกายแข็งแรงแข็งแรง อย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนเด้อพ่อกับแม่เนาะขอให้หาเงินได้หลายได้ไปซอยคนที่ลำบากทุกข์ยากลำบาก โดยสำหรับคลิปนี้ไปแล้วเด้อพ้อกันอีกคลิปหน้าขอกล่าวว่าสบายดีสบายดี